ฮัลโหลแม่ป้าโย
จ้า
กินข้าวแล้วไปแม่ป้า
กินแล้วจ้า
กินกับหยังกับเหล้าติแม่ป้า
ป้าอ่อนปิ้งกบมาสู้แม่ปลากินแม่ล่ะ
โอ้กบอยู่ไสล่ะแม่ป้า
กบพี่รอเฮ้านี่ล่ะอยู่ทั้งรถนี่
โอ้ แซ่บบ่ล่ะแม่ป้า
เสียบหลายล่ะป้าอ่อนจังไดมาได้ใส่
อาบน้ำไป
เจ้าอย่าพาดพิง
ฮัลโหลแม่ป้าโย
จ้า
กินข้าวแล้วไปแม่ป้า
กินแล้วจ้า
กินกับหยังกับเหล้าติแม่ป้า
ป้าอ่อนปิ้งกบมาสู้แม่ปลากินแม่ล่ะ
โอ้กบอยู่ไสล่ะแม่ป้า
กบพี่รอเฮ้านี่ล่ะอยู่ทั้งรถนี่
โอ้ แซ่บบ่ล่ะแม่ป้า
เสียบหลายล่ะป้าอ่อนจังไดมาได้ใส่
อาบน้ำไป
เจ้าอย่าพาดพิง
ฮัลโหลแม่ป้าโย
จ้า
กินข้าวแล้วไปแม่ป้า
กินแล้วจ้า
กินกับหยังกับเหล้าติแม่ป้า
ป้าอ่อนปิ้งกบมาสู้แม่ปลากินแม่ล่ะ
โอ้กบอยู่ไสล่ะแม่ป้า
กบพี่รอเฮ้านี่ล่ะอยู่ทั้งรถนี่
โอ้ แซ่บบ่ล่ะแม่ป้า
เสียบหลายล่ะป้าอ่อนจังไดมาได้ใส่
อาบน้ำไป
เจ้าอย่าพาดพิง
ฮัลโหลแม่ป้าโย
จ้า
กินข้าวแล้วไปแม่ป้า
กินแล้วจ้า
กินกับหยังกับเหล้าติแม่ป้า
ป้าอ่อนปิ้งกบมาสู้แม่ปลากินแม่ล่ะ
โอ้กบอยู่ไสล่ะแม่ป้า
กบพี่รอเฮ้านี่ล่ะอยู่ทั้งรถนี่
โอ้ แซ่บบ่ล่ะแม่ป้า
เสียบหลายล่ะป้าอ่อนจังไดมาได้ใส่
อาบน้ำไป
เจ้าอย่าพาดพิง